ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยกำลังร้อนแรงอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงได้โดยเฉพาะกับ MG EV ที่ในเดือนสิงหาคม 2568 สามารถกวาดยอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศด้วยจำนวนกว่า 2,230 คันยิ่งไปกว่านั้นภาพรวมการเติบโตของยอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าตลอด 8 เดือนแรกของปีนี้ก็เพิ่มขึ้นมากถึง 70% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาซึ่งตัวเลขพุ่งขึ้นอย่างนี้สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้าและนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกตการที่ MG สามารถครองตำแหน่งผู้นำในตลาดนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่เกิดจากการวางกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดและการบริการหลังการขายที่สร้างความไว้ใจอย่างยั่งยืนแก่ลูกค้า บริษัท SAIC Motor CP จำกัดร่วมกับบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรถยนต์ MG เปิดเผยว่าตัวเลขยอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าของเดือนสิงหาคมนอกจากจะนำโด่งเป็นอันดับหนึ่งแล้วยังสะท้อนความนิยมและความมั่นใจของผู้บริโภคในแบรนด์และเทคโนโลยีที่ MG นำเสนอ ส่วนยอดจดทะเบียนสะสมตั้งแต่เดือนมกราคมถึงสิงหาคม 2568 ปรากฏว่ามีการเติบโตถึง 70% เมื่อเทียบกับปี 2567 ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณบวกที่ชัดเจนว่าเทรนด์ของรถยนต์ไฟฟ้ากำลังได้รับการตอบรับอย่างแข็งแกร่งในตลาดไทย MG ย้ำว่าการที่ลูกค้าเลือก MG มากขึ้นมาจากกลยุทธ์วางผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการอย่างแท้จริง อีกทั้งการส่งมอบความคุ้มค่าที่จับต้องได้จริงและหนึ่งในปัจจัยที่หลายคนอาจมองข้ามคือการเป็นแบรนด์เดียวในตลาดที่กล้าการันตีแบตเตอรี่แรงเคลื่อนสูงชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนรวมถึงชุดควบคุมต่างๆด้วยการรับประกันตลอดอายุการใช้งานหรือ LIFETIME WARRANTY ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้หมดห่วงเรื่องความเสี่ยงในการซ่อมหรือเปลี่ยนอะไหล่ในระยะยาว นอกจากนั้น MG ยังพัฒนาระบบโลจิสติกอะไหล่ให้มีความรวดเร็วทันใจโดยมีสต็อกอะไหล่สำคัญพร้อมส่งภายใน 24 ชั่วโมงและมีเครือข่ายโชว์รูมรวมถึงศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศมากถึง 125 แห่งพร้อมทั้งวางแผนขยายเพิ่มอย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่มีเป้าหมายใหญ่ในการสร้าง MG EV Ecosystem ให้มีความแข็งแรงครอบคลุมทุกมิติทั้งในด้านการขายบริการและระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าอย่างครบวงจร ด้านผลิตภัณฑ์ที่ MG มีในปัจจุบันนั้นครอบคลุมหลายรุ่นให้ลูกค้าได้เลือกตามความต้องการโดยเฉพาะรุ่น MG4 Electric ที่มียอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าสูงสุดในเดือนกรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมานอกจากนี้ยังมีรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง MG S5 EV และ MG M6 ที่เข้ามาช่วยเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคและช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้าคุณภาพสูงที่เข้าถึงได้ง่ายในตลาดไทย ยอดจดทะเบียนสะสมทั้งหมดตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม 2568 รวมอยู่ที่ 15,783 คันนับเป็นตัวเลขที่น่าชื่นชมและสะท้อนถึงความนิยมที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซูหยินกรรมการผู้จัดการบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดให้ความเห็นว่ายอดจดทะเบียนที่เพิ่มขึ้นชัดเจนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เกิดจากความทุ่มเทและความมุ่งมั่นในการพัฒนาแบรนด์รวมถึงความเชื่อมั่นที่ลูกค้าให้กับ MG ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ MG สามารถเติบโตได้เหนือกว่าแบรนด์ใหม่ๆในตลาดคือ